สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะเมนูยามเช้าตามวิถีแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ ก็คือนึ่งปลาค่ะ เป็นปลาที่คุณสามีตึกให้แต่มื้อวานค่ะ เอียบไว้แต่มื้อคืนเนาะค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอาปลาลงไปนึ่งซะก่อนค่ะ ปลาใส่ซึงเนาะค่ะ แล้วไปค้างนึ่งซะก่อน เพราะว่าปลามันจะสุกยากกว่าผักเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมผักที่หามานะคะ ซื้อแหน่เก็บมาแหน่ค่ะ มีกะหล่ำปลี มะเขือเปราะค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ ล้างให้สะอาด ผักบุ้งนาที่แม่เก็บมาเนาะค่ะ ก็มีผักบุ้งนี่ล่ะค่ะ ผักบุ้งนา ถั่วฝักยาวค่ะ มะเขือเจ้าพระยา กะหล่ำปลี มะเขือเปราะค่ะ มักค่ะ นึ่งใส่ปลานี่แซ่บ แล้วก็หมากพริกค่ะ นึ่งแนวที่มันสุกยากก่อนเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกยายมอนก็จะใส่กะหล่ำปลีที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะ ก็มะเขือเจ้าพระยาค่ะ มีบ่หลายค่ะ ถ้านึ่งนี่หวานๆ เลยค่ะ มะเขือเปราะค่ะ กัดคำละหน่วยละหน่วยไปเลยเนาะจ้า ต่อไปก็จะเป็นหมากถั่วค่ะ ถั่วฝักยาวที่หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะค่ะเนาะ หมากถั่วก็จะมีลูกหมากพริกเนาะค่ะ หมากพริกน้อย ก็นึ่งไปนำกันเลยเนาะค่ะ มันจะสุกไล่เลี่ยกันเนาะ ผักมื้อนี้สลดจักหน่อยก็จั่งใส่ผักบุ้งค่ะ ปิดฝาไว้ จะได้หอมเนาะค่ะ ผักบุ้งก็สุกแล้วค่ะ สุกได้ที่แล้วก็เฮาจั่งมาจัดจานค่ะ จัดจานผัก ยายมอนจะแยกจานผักกับจานปลาต่างหากเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ เตรียมไว้ให้สมาชิกในครอบครัวเนาะค่ะ ก่อนไปทำงานเนาะค่ะ นึ่งปลานี่กับผักหลายๆ แซ่บๆ เด้อค่ะ อันนี้คือจานผักพร้อมแล้วค่ะ ก็มาตำน้ำพริกค่ะ ก็เป็นพริกน้อยที่นึ่งไว้ ยายมอนจะใส่มะเขือเปราะน้อยนะคะ จักหน่อยมันจะได้บ่เผ็ดเนาะค่ะ ปรุงน้ำปลาร้า น้ำผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ใส่นำกันประดับประดาจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าถ่ายลงคลิปเนาะ ให้มันดูน่ากินค่ะ นี่แจ่วค่ะ นึ่งปลาดุก แล้วก็ผักเยอะๆ ค่ะ เมนูพื้นบ้านภาคอีสานบ้านเฮา กินง่ายๆ เนาะค่ะ เมนูก่อนไปทำงานค่ะ เตรียมไว้ให้สมาชิกในบ้านนำเนาะค่ะ ให้แม่เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ แซ่บๆ ค่ะ เมนูนึ่งปลาดุกกับผักเยอะๆ กับแจ่วพริกดิบค่ะ ก่อนไปทำงานค่ะ มา มากินข้าวนำกันค่ะ เพื่อนๆ